สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้เดินทางค่ะ มารับของค่ะ มารับเอกสารนะคะ พอดีตอนนี้รออยู่นะคะ เขายังมาไม่ถึงนะคะ ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนดูค่ะ ลาดกระบังนะคะ ตรงนี้อยู่ลาดกระบัง วันนี้อากาศแจ่มค่ะ วันนี้มีเมฆเล็กน้อยนะคะ ยังไม่ตก เข้าฤดูฝนแล้วค่ะ พื้นแฉะไปหมดเลยค่ะ ข้างหลังนะคะ ทางเข้า เสร็จธุระแล้วนะคะ เพื่อนๆกำลังเดินทางกลับค่ะ ตอนนี้รถใหญ่กำลังเข้ามานะคะ ทีนี้ซอยมันสวนทางกันไม่ได้นะคะ เขาจะเข้าไปตรงไหนนะคะ จะหลบกันตรงไหนเนาะเนี่ย อ๋อ เขาเข้าข้างหน้า เพราะว่าข้างหน้ามีโรงงานโรงหนึ่งนะคะ จะเป็นซอยอย่างนี้ค่ะ รถสวนทางกันค่อนข้างลำบากนะคะ ได้รับเอกสารเรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังเดินทางกลับค่ะ ถ้ารถใหญ่มาไปไม่ได้เลยค่ะทีนี้ รถใหญ่มาเมื่อกี้ มอไซค์มาค่อนข้างลำบากหน่อยนะคะ ฝนตกนะคะเพื่อนๆ ทางชื้นแฉะไปหมดเลยค่ะ ค่ะ ทางข้างหน้า เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะเพื่อนๆ น้ำนองเลยค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอตัวลาก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกๆกำลังใจค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ